วันนี้เรามาศึกษาพระลูกอมเนื้อโขกของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นเนื้อโขกสีเขียวหรือสีฟ้าๆหน่อย เรามาดูกันช้าๆชัดๆวางบนฐานที่มั่นคงไม่เขย่าไม่สั่น นี่เป็นลูกอมที่ถือว่าเนื้อผงค่อนข้างน้อย เรามาศึกษาดูกันว่าเออลักษณะเนื้อมวลสารจำนวนน้อยที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายดูกันดูกันช้าๆชัดๆขยายใหญ่ๆดูว่าลักษณะรูปพรรณสันฐานของเนื้อหามวลสารที่อยู่บนลูกอมที่เนื้อลูกอมเนื้อโขกที่เนื้อมวลสารน้อยๆไม่ค่อยเยอะแต่เราก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเราขยายจำนวนมวลสารคือจะน้อยกว่าปกติเรามาขยายมาดูกัน ขยายใหญ่ๆดูกันชัดๆช้าๆมวลสารที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อโขกเรามาขยายดูใหญ่ๆช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงเรามาดูมาขยายดูจำนวนการกระจายตัวของมวลสารที่อยู่บนลูกอมเนื้อโขกสีเขียวสีฟ้าหน่อยอย่างนี้เป็นยังไงเพราะเนื้อโขกของหลวงปู่ดูเท่าที่ผมเจอก็คือจะมีสองลักษณะเนื้อเหลืองวรรณะเหลืองกับวรรณะเขียวผมเรียกเขียวแล้วกันแบบนี้จะเป็นสีเขียวๆออกฟ้าหน่อยๆอย่างนี้เพราะลูกอมเม็ดนี้เป็นลูกอมที่ผมตัดมาจากประคำร้อยแปดเม็ดที่ผมใช้อยู่ห้อยบนหน้ารถเมื่อใช้เวลานานๆลูกอมจะไอ้ประคำจะเสียดสีกันทำให้ลูกอมสีคล้ำเข้าขึ้นเมื่อผมได้เส้นใหม่ออกมาก็เลยเลยเอามาล้างเมื่อล้างเลยแตกแต่ก็เลยเอามาตัดออกมาแบ่งมาอะไรศึกษาพรรคพวกแบ่งพรรคพวกหรือศึกแล้วเอามาศึกษาด้วยกันเนื้อโขกที่มวลสารน้อยเป็นยังไงเรามาศึกษาด้วยกันมาดูมาศึกษาด้วยกันช้าๆชัดๆดูละเอียดละเอียดว่าเป็นยังไงเนื้อหามวลสารของลูกอมที่เนื้อหาน้อยเพราะการสร้างลูกอมนี่เรามองในในส่วนตัวผมมองคือสร้าง พิจารณาการสร้างลูกอมก็คือสร้างหลายวาระ หลายเวลาอย่างนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เนื้อหามวลสารไม่เข้ากันสนิทก็คือ การคลุกเคล้าเนื้อผงสมัยก่อนคือคลุกเคล้าไม่ดีก็ทำให้มวลสารเข้าตัวเข้ากันไม่สนิท เข้ากันไม่ดีกระจายกระจายตัวกันของมวลสารไม่กระจายดี อย่างนี้ก็เลยมีการมองเห็นว่า บางลูกมีมวลสารมากมวลสารน้อย เรามาใช้พิจารณา ดูจากลูกอมอย่างนี้แท้แน่นอนแต่การกระจายของเม็ดมวลสารจะแตกต่างกัน เราจะไปแทงเม็ดนั้นมวลสารมากเม็ดนั้นมวลสารน้อยเก้หรือแท้นี่ เรามาดู มาศึกษาด้วยกันว่าอย่างนี้ เพราะที่ผมดูก็คือมาจากประคำเส้นเดียวกันและประคำตัวนี้ก็มาจาก แหล่งที่ถือว่าเชื่อถือชัดเจนได้ผมห้อยมา ห้อยหน้ารถมาอยู่ ถือว่าหลายปีแล้ว มากเลย เมื่อได้เส้นใหม่ออกมาแล้วก็ เรามองเห็นคุณค่าหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยถอดออกมา แล้วเมื่อได้เส้นใหม่ออกมาก็เอามาล้าง และแตะก็เลยตัดออกมาเพื่อที่จะแบ่งพรรคพวกหรืออะไรอย่างนี้ เอามาแบ่งมากระจายอย่างนี้ นี่ก็เลยเอามา ศึกษาด้วยกันมวลสารที่น้อยของลูกอมเนื้อโขก วรรณะเขียว เป็นยังไงถือว่าเอามาศึกษาไปด้วยกันดูกันช้าๆชัดๆวางนิ่งๆเพราะผมก็ทำ หัดทำ YouTube อยู่ ทำใหม่ๆก็คืออาจจะไม่นิ่งไม่อะไรอย่างนี้ก็หาวิธีแนวทางไปเรื่อยๆ เจอวิธีนี้ชัดกว่าวิธีเก่าก็ เอามาทำมาแบ่งถือว่าแบ่งกันศึกษา ใครสนใจดู ก็ดูไม่สนใจก็ข้ามไป แล้วกันเพราะผมก็ถือว่าศึกษาฟรีศึกษาการทำ YouTube ฟรี เราก็ทำมีของน้อยอ่าก็ทำบ่อยๆเม็ดเดียวกันนั่นแหละ คนไหนจำได้หรืออะไรแล้วถือว่ามั่นใจก็ไม่ต้องดูข้ามไปก็ได้ เรามาดูว่าเม็ดมวลสารน้อยๆของลูกอม เป็นยังไงนี่ รูปพรรณสันฐานของมวลสารที่อยู่บนลูกอม เป็นยังไงเรามาดูมาขยายศึกษา ใหญ่ๆเพื่อที่จะดูช้าๆชัดๆดู ไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันเป็นยังไงอย่างนี้ เป็นลูกอมเนื้อโขก วรรณะสีฟ้าสีเขียวของหลวงปู่ดู่วัดสแก เป็นลูกลูกไม่ใหญ่ลูก ขนาดความโต ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร อย่างนี้ เรามาเรามาศึกษาด้วยกัน รูปพรรณสันฐานวรรณะจินตนาการว่าเออแบบนี้คืออะไร ผมจะไม่ขอพูดแล้วกัน เพราะทุกคนก็คือผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ให้ทุกคนดูจากการขยายมาใหญ่ๆ ว่าเป็นอะไรเดาจินตนาการเองแล้วกัน อย่างนี้ การกระจายตัวของมวลสารที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ที่ถือว่ามีน้อยที่เห็นน้อยอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษากัน เพราะแบบนี้ก็ทำให้เราคิดได้ ถ้าเป็นพระ เครื่องของหลวงปู่ดู่วัดสะแก มวลสารไม่เท่ากันเป็นไปได้ไหม เพราะถ้าลูกอมเป็นไปได้ พระที่มวลสารไม่เท่ากันก็เป็นไปได้ เพราะหลวงปู่ก็ทำ พระก็คือทำตาม ท่านว่าง ภารกิจต่างๆ ท่านก็มาทำพระทำไปเรื่อยๆ สูตรตายตัวหรืออะไรนี่เราไม่รู้ แต่ถ้ามองในแง่ลูกอมอย่างนี้ การกระจายของเนื้อหามวลสารไม่เท่ากัน ก็เป็นไปได้ ถ้าพระจะเนื้อหามวลสารไม่เท่ากัน เราจะตีเคหรือแท้ไม่ได้อย่างนี้ เราก็ดู เราก็พิจารณาด้วยตัวเอง เนื้อหามวลสารของลูกอม เนื้อโขกของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อมหามวลสารน้อยอย่างนี้ ที่บอกว่าน้อยก็ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าก็ถือว่ามองเห็นได้ง่ายเหมือนกัน เป็นลูกอมเนื้อโขกอีกลูกหนึ่งของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นเนื้อโขกวนะเขียวหรือสีฟ้า ของเนื้อโขกของ หลวงปู่ดู่วัดสะแก เม็ดนี้ก็คือมวลสารน้อยเหมือนกันเรามา ดูกันช้าๆชัดๆขยายใหญ่ๆดู เนื้อหามวลสารน้อย ของลูกอมหลวงปู่ดู่วัดสะแกรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงของ มวลสาร ของ ลูกอมที่น้อย เรามาขยายใหญ่ๆดูกันช้าๆชัดๆว่าเป็นยังไงเรามาขยายดูกัน ลักษณะรูปพรรณสันฐานของมวลสาร ที่อยู่บนลูกอมเนื้อโขกของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่ถือว่าน้อยกว่า ที่เทียบกัน เรามาดูมาศึกษาไปด้วยกันว่าเออ อย่างนี้เนื้อโขกที่มีน้อย ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเขาว่าน้อยนี่ รูปพรรณสันฐานเหมือนกันไหม มวลสารที่น้อย เรามาขยายใหญ่ๆดูกันช้าๆชัดๆมวลสาร ที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายดูกัน หลายๆเม็ดอย่างนี้เรามาดูมาศึกษาไปด้วยกัน ลูกอมเนื้อโขกของหลวงปู่ดู่วัดสะแกศึกษาไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน นี่ พอเม็ดนี้ผมถอดก็ตัดมาจากประคำที่ห้อยอยู่บนหน้ารถ จำนวนห้อยอยู่บนหน้ารถหลายๆปี จะมีการเสียดสีกันทำให้ลูกอม ประคำดำคล้ำเมื่อผมได้เส้นใหม่เข้ามาก็ล้างเมื่อล้างแตก ก็เลยตัดแบ่งพักพวกด้วยแล้วก็เอามาศึกษาด้วยกันด้วยอย่างนี้ เราเอามาดูมาศึกษาด้วยกัน ลูกอมเนื้อโขกของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อหามวลสาร เป็นยังไงที่ เนื้อหามวลสารที่อยู่บนลูกอมน้อย เรามาดูถึงจะน้อยรูปพรรณสันฐานเหมือนกันไหมอย่างนี้ เอามาผมเอามาแบ่งแบ่งศึกษาไปด้วยกัน ลักษณะของมวลสารที่อยู่บนเนื้อโขกบนหน้าเขียวหรือสีฟ้าของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาศึกษาด้วยกัน ลักษณะของมวลสารรูปพรรณสันฐาน ของมวลสารที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายใหญ่ๆดูกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดลักษณะรูปพรรณสันฐานของ มวลสารที่อยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เอามาศึกษามาแบ่งปันกันถือว่าเดินไปด้วยกัน เพราะตอนนี้คือ พระเอ่ยลูกอมเอ่ยของหลวงปู่ดู่วัดสะแกจะโดนตีเก๊ ซะส่วนมากในส่วนตัวของผมดูแท้แต่ โดน สายตรงหรือ ผู้ชำนาญแม้กระทั่งกรรมการของสมาคมอย่างนี้ตีเก๊ส่วนผมก็คือดูแท้ก็เลยเอาบอกว่าของตัวเองดูแท้ เอามาแบ่งปันมาศึกษาด้วยกันที่ผมดูแท้แท้จริงไหม มาศึกษาด้วยกันว่าเออยังไงเพราะตอนนี้ โลกมันเปลี่ยน เราดูมาศึกษาเราศึกษากัน ทั้งโลก ว่าเป็นยังไงผมดูแท้ถ้ามันปลอม ผมก็ต้องอาย เอาของแท้ของปลอมมาให้ศึกษา แต่ถ้ามันแท้ ผิดกับทางสมาคมหรือทางสายตรงเขาพูด ก็ดูกันก็เชื่อกันหรืออะไร ว่ากันอีกหนึ่ง นั่นมันเป็นผลตามมาทีหลังแต่ตอนนี้เรามาศึกษาด้วยกัน ทุกคนใช้พิจารณญาณของตัวเอง แท้หรือเก๊ทุกคนบรรลุนิติภาวะแล้ว ดูผมดูแท้อย่าเชื่อผม ดูละเอียดละเอียด ดูหลายๆที่เหมือนเราซื้อผ้า อย่าซื้อคนเดียวซื้อหลายๆเจ้าเอามาเปรียบเทียบ ซื้อเจ้านี้ไปขายเจ้าโน้นเราเปรียบเทียบราคา ซื้อเจ้าโน้นมาขายเจ้านี้ ขายมันทั่วประเทศ เช็คมันทั่วทุกคน คนนี้ซื้อได้แพงคนนี้ซื้อได้ถูก เราดูคนนี้ขายของเก๊คนนี้ขายของแท้ เรามาดูมาพิจารณาด้วยกันขายมันทุกที่ขายมันทุกจุด อย่างนี้เหมือนผมนี่อ้าว พูดมันทั่วโลกดูทุกคนดูทุกคนทั่วโลกพิจารณาได้ เพราะพระหลวงปู่ดูมีปัญหาของแท้ผมมองคือแท้แต่โดนตีเก๊ ก็เลยเอามาดูมาให้ทุกคนพิจารณาด้วยกัน จะเชื่อใครหรืออะไรผมสาดขึ้นฟ้าแล้ว ใต้ฟ้ามาดูได้ดูมากดูน้อยแล้วแต่คน แล้วแต่โอกาสดู เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็พระหลวงปู่ดูก็จะเหมือนกับสมเด็จในความคิดของผม คนที่บอกว่าชำนาญชำนาญเห็นของน้อยหรือเปล่าเราไม่รู้ เพราะเขาพ่อค้าผมในส่วนตัวผมมองคือเขาเห็นเยอะอยู่แล้ว แต่ส่วนนั้นคือเขาหลอนหรือเปล่าเราต้องมามอง เลยเอามาศึกษาถือว่าศึกษาด้วยกันแบ่งกันดูแบ่งกันศึกษา พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ในส่วนตัวของผมดูแท้ก็เอามาศึกษามาแบ่งกันอยู่ใน YouTube ดู ถ้าแท้ก็ จำไว้ศึกษาไว้แล้วไปซื้อข้างนอกโดยไม่ต้องให้ใครมา ให้คำแนะนำกล้าซื้อกล้าขาย